สวัสดีครับวันนี้เฮียป๋อง พามาชมอุทยาน กวนอิมนะครับศาลเจ้า มาบตาพุดนะครับ เป็นหยกขาวหาดูได้ยากมากครับ เนี่ยครับผม เดี๋ยวจะให้ชมรอบๆศาลเจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้ก็กำลังก่อสร้างจะเป็นพระยุไล องค์ใหญ่ครับเท่ากับตึก3 ชั้นนะครับ นี่ก็บรรยากาศร่มเย็นมาก ตรงนั้นก็เป็นหยกขาวเป็น พระสังกัจจายน์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า ศาลเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ ขออนุญาตเจ้าแม่กวนอิม เนี่ยครับผม เมื่อกี้เราก็ขออนุญาต เป็นแกะสลักครับหยกขาวแกะสลักทั้งองค์ สวยงามมากเลยครับ ก็เดี๋ยวจะพาให้มาดูใกล้ๆ หยกขาวสวยงามมากเลย การแกะสลัก ได้ดีแล้วพริ้วงามไหว อ่อนช้อยมากเลยครับผม ศาลเจ้าแม่กวนอิมนี้ก็อยู่ที่มาบตาพุด จังหวัดระยองครับ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เนี่ยครับผม ก็มากราบไหว้บูชากันได้นะครับ เจ้าแม่ท่านสวยงามจริงๆครับ เป็นหยกขาวทั้งองค์ครับ แล้วแกะได้ดีมากสวยงามสุดๆน่าเลื่อมใสครับ เนี่ยครับผม นี่ก็เป็นที่โต๊ะตั้งสักการะ จุดกราบไหว้ พระสังกัจจายน์หยกขาว ครับ ตรงนี้ก็จะมีกอง จุดธูปเทียนตรงนี้ได้เลยนะครับ พระสังกัจจายน์หยกขาว นี่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป นี่ก็แกะสลักจากหยกขาวสวยงามมากเลย ครับ ขออนุญาตถ่ายทำนี่พระสังกัจจายน์ แกะด้วยหยกขาวสวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมผัสหยกขาว ก็จะมีความเย็น ให้ป๋องสัมผัสได้ แกะได้พลิ้วไหวชายผ้าได้ดีมากเลย ยังไงก็ ฝาก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเจ้าแม่กวนอิมและ พระสังกัจจายน์ นะครับ ที่ศาลเจ้า มาบตาพุดนะครับ จังหวัดระยอง ก็มาแวะสักการะผ่านไปผ่านมาก็ ขอให้พี่น้อง FC โชคดี อย่าเจ็บอย่าจนมีเงิน โอเคนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ